เราไปกันต่อดีกว่าค่ะพี่หนุ่ม
ครับตรงนี้สลาฮะพูดถึงเมืองพิชัยนะครับพูดถึงท่าน พระยาพิชัยดาบหักนะครับเราก็จะไม่สรุปตรงนั้นให้ฟังเนี่ยครับแต่ว่าเมืองพิชัยเนี่ยยังอยู่ในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์น้องสลาฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เมืองพิชัยก็ยังถือว่าเป็นเมืองสำคัญอยู่ในติดกับลุ่มแม่น้ำน่านน้องสลาฮะแต่ว่าจะมีความสำคัญตรงนั้นมากก็คือในสมัยรัชกาลรัชกาลที่3ตอนนี้จะมีเมืองท่าหรือว่าเขาเรียกว่าบ้านบางโพท่าอิฐ
ค่ะ
ในสมัยรัชกาลรัชกาลที่3ยังฉลาดเชื่อไหมว่าแม่น้ำน่านเนี่ยถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญ
อือฮึ
เพราะว่าอะไรทราบไหมมิสลา
เพราะว่า
เป็น ท่าเรือที่จะขนถ่ายสินค้า หลายคนงงว่าเอ๊ะสินค้าที่มาเนี่ยมาจากไหน
นั่นน่ะสิ
น้องนิสลาฮะในสมัย รัชกาลที่3เนี่ย ตรงนี้เนี่ยบ้านบางโพท่าอิฐเนี่ยเหมือนเป็นลักษณะว่าเศรษฐกิจดี
ค่ะ
เพราะว่าสินค้าจะมาจากหนึ่งฮะเวียงจันทร์
อือฮึ
เห็นไหมครับว่าขยาย เมืองพิชัยขยายอำนาจไปถึงเวียงจันทร์หลวงพระบางและเมืองน่าน
ค่ะ อือฮึ
ทั้งหมดเนี่ยจะขนสินค้าทางบกแล้วมาที่บ้านบางโพท่าอิฐ
อือฮึ
มาลงเรือแล้วล่องไปที่ปากน้ำโพ
ค่ะ
น้องนิสลาฮะในสมัยนั้นที่ปากน้ำโพเนี่ยจะมีประวัติศาสตร์บันทึกเอาไว้ว่าบริเวณนี้จะมีเป็นลักษณะของท่าเรือที่ขนถ่ายสินค้า หรือว่าเป็นแพน้องนิสลาเขาเรียกว่าเมืองลอยน้ำ ก็จะสอดคล้องกัน
อืม ค่ะ
แต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยพี่หนุ่มก็ยังงงๆอยู่ เนื่องจากว่าเวลาคนล่องเรือจากบ้านบางโพท่าอิฐเนี่ย
อือฮึ
มาที่ปากน้ำโพและมาที่กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเรามองออกเพราะว่าน้ำเนี่ยจะไหลมาใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ
แต่ตอนที่นำสินค้าขึ้นไปเนี่ย น้องจิลาพี่หนุ่มก็มองไม่ออก
ทำไมอะคะ ว่า
หรือในสมัยนั้นเนี่ยน้ำจะไม่เชี่ยวไม่แรงแบบนี้
อ๋อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะว่าน้ำจากแม่น้ำน่านมาเนี่ยน้องจิลาฮะพี่หนุ่มไปยืนดูนะก็ไหลลงมาอย่างเดียวนะ
อืม
ไม่มีไหลขึ้นนะ
ค่ะ
แต่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงปากน้ำโพนะก็ยังมีน้ำขึ้นมานะ
ค่ะ
งั้นตรงนี้ก็ยังงงๆอยู่นะครับก็ไม่มีใครที่สามารถจะตอบได้นะครับ
อือฮึ
ก็แน่นอนว่าในสมัยรัชกาลที่3บอกแล้วว่าบริเวณนี้ถือว่าเศรษฐกิจดี
ค่ะ
จนกระทั่งเข้ามาในสมัยรัชกาลรัชกาลที่5สลาฮะ
ทำไมอะคะ
พระองค์ก็ทรงทอดพระเนตรเห็นว่าบริเวณบ้านบางโพท่าอิฐเนี่ยต่อไปข้างหน้าเนี่ยจะต้องเจริญ ก็เลยทรงโปรดให้สร้างเมืองขึ้นมาติดกับบ้านบางโพท่าอิฐ
อืม ค่ะ อือฮึ
นั่นคือเมืองอุตรดิตถ์
อืม
นะครับก็ให้ความหมายว่าเป็นเมืองท่าน้ำแห่งทิศเหนือ
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาแล้วเป็นไงฮะพอเป็นเมืองปุ๊บเนี่ย
เป็นยังไงอะ
ชาวเมืองที่อยู่เมืองพิชัยเมืองดั้งเดิมเนี่ยอพยพมาอยู่ที่เมืองอุตรดิตถ์กันเยอะ
อ๋อ
เมื่ออพยพกันมาอยู่เยอะเป็นไงฮะนุสลาฮะ
เป็นยังไงอะคะ
ก็ต้องเปลี่ยนใหม่สิ ก็เลยต้องทำให้เมืองพิชัยเนี่ยมาขึ้นกับอุตรดิตถ์
ค่ะ
เพราะทีแรกเนี่ยอุตรดิตถ์ขึ้นกับเมืองพิชัย
อือฮึ
จนกระทั่งเข้ามาในสมัยรัชกาลรัชกาลที่6ฮะ
ค่ะ
เมืองอุตรดิตถ์ก็ตัดจากคำว่าเมืองออกมาเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วเมืองพิชัยก็มาเป็นอำเภอพิชัยขึ้นอยู่กับ
จังหวัด
อุตรดิตถ์นั่นเอง
วัดอุตรดิตถ์
เห็นไหมครับนี่คือเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์
ค่ะ
เราสังเกตง่ายๆนะสลาฮะถ้าเผื่อมองภาพไม่ออกระหว่างเมืองพิชัยหรืออำเภอพิชัยกับอุตรดิตถ์เนี่ย
ว่า อือฮึ ค่ะ
ให้มองตอนนี้สงขลา
อือฮึ
เป็นท่าเรือที่สำคัญ
ใช่
ขนถ่ายสินค้าแต่ความเจริญกันจริงๆอยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่หาดใหญ่
อาใช่
เห็นไหมครับว่าหาดใหญ่จะมีผู้คนเดินทางเยอะแยะมากมายอาจจะเช่นเดียวกันนุสลาในสมัยนั้นนะครับ ที่เมืองพิชัยอาจจะไม่ค่อยมีผู้คนเลย
อือฮึ
เพราะว่าอพยพมาทำมาหากินกันที่อุตรดิตถ์ที่บ้านบางโพท่าอิฐกันมาก
ค่ะ อือฮึ
อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับคุณสามารถเดินทางไปสัมผัสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของลุ่มแม่น้ำน่านได้
ค่ะ
น้องฉลาครับที่บริเวณนี้ตอนเย็นๆอากาศจะดีคุณไปชมแม่น้ำน่าน
อือฮึ
แล้วจะมีร้านอาหารตอนเย็นนะจะมีอยู่ร้านเดียว
อาๆ
แปลกมาก
ทำไมอะ
ติดกับแม่น้ำน่านเนี่ยเขาบอกว่าคนเมืองนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านมาก
เหมือนชัยภูมิเลยเหมือนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ลักษณะคล้ายกันคล้ายกันนิดนะเพราะว่าพี่หนุ่มก็ไปถามว่าเอ๊ะทำไมอ่ะที่บางโพท่าอิฐหรือจะไปถึงเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ขออภัยนะจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยทำไมร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยทำไมถึงน้อยจริงเขาบอกว่าโดยปกติที่นี่เนี่ยนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเนี่ยไม่ค่อยมี
อา อือฮึ ไม่ค่อยมี
แต่นักท่องเที่ยวเดินทางผ่านมี
อ๋อ
อย่างมาจากกรุงเทพมหานครจะมาพักที่พิษณุโลก
ค่ะ
นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นแล้วก็พักแรมตอนเช้าตื่นเช้าเดินทางผ่านอุตรดิตถ์ฮะไปแพร่แล้วขึ้นไปน่าน
อาใช่
หรือผ่านอุตรดิตถ์ไปเด่นชัยฮะ
อือฮึ
ไปร้องกวางแล้วไปพะเยาไปเชียงราย
อืม
งั้นอุตรดิตถ์เนี่ยเหมือนเป็นลักษณะเป็นเมืองผ่าน
ค่ะ
แต่นุสลาฮะ อยากจะให้แฟนๆท่านผู้ฟังของเราเนี่ยลองมีโอกาสเดินทางไปเที่ยวอุตรดิตถ์สักครั้งหนึ่ง
อือฮึ
เพราะว่าบริเวณที่เราพูดนี่คือบ้านบางโพท่าอิฐ
ค่ะ
บ้านบางโพท่าอิฐเนี่ยจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งน่าสนใจมาก
วัดอะไร
วัดท่าถนน
อืมทำไมอะคะ
วัดนี้จะมีหลวงพ่อเพชรประดิษฐานอยู่ที่วัดนี้
หลวงพ่อเพชรนี่
ชื่อเหมือนอย่างวัดท่าหลวงที่พิจิตร
อาใช่
เพราะว่าที่เรียกนามท่านว่าหลวงพ่อเพชรเนี่ยเขาเรียกตามพุทธลักษณะเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่น่าจะสร้างในสมัยเชียงแสนนุสลาเพราะว่าขัดสมาธิเพ
อื ม ค่ะเพชร
ชรนะครับเพชร ทำไม เขาพบได้อย่างไรนุสลาอย่างนี้ฮะเขาบอกว่า
อือฮึ
ท่านเจ้าวาด วัดท่าถนนเนี่ยนะครับ ก็เดินทางไป ได้กิจนิมนต์ว่างั้นเถอะไปอีกสถานที่หนึ่ง
อือฮึ ค่ะ
ตอนที่ท่านเดินทางกลับในสมัยก่อนเนี่ยพระต้องเดิน เมื่อเดินทางกลับปุ๊บเนี่ยผ่านวัดวัดหนึ่งเป็นวัดร้างไม่มีพระภิกษุจำพรรษาแต่ท่านสังเกตเห็นจอมปลวกนี่ใหญ่มากเลย
อืมๆๆ
ท่านก็เห็นท่านก็งงๆเอ๊ะทำไมจอมปลวกถึงใหญ่ยังก็เหมือนว่าชะงักหยุดหันไปสังเกตเหมือนลักษณะจอมปลวกน่าจะเป็นลักษณะของ
ค่ะ
พระเศียรของพระพุทธรูป ก็เลยลองไปแกะดู
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นพระพุทธรูปจริงๆที่จมอยู่แล้วมีจอมปลวกขึ้นแล้วเกาะเต็มเลย
อือฮึ
ท่านก็เลยช่วยกันขัดถูแล้วก็อัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดท่าถนนแห่งนี้
อือฮึ
อยู่ติดกับแม่น้ำน่านตรงข้ามกับสถานีรถไฟอุตรดิตถ์
อืมค่ะ
โอนุสลาฮะเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะนั้นงดงามมาก
ทำไมคะ อ๋อ
แล้วเคยเดินทางมาอยู่ที่วัดเบญจมบพิตรเนี่ยประมาณ10 ปี
อืม
ในสมัยรัชกาลรัชกาลที่
ค่ะ
5เมื่อพระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวิหารที่วัดเบญจมบพิตรแล้วนี่ค่ะ
ค่ะ
พระองค์ก็ต้องการที่จะมีพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะนิงดงามเนี่ยมาประดิษฐานในวิหารที่วัดเบญจมบพิตร
อ๋อ
ก็เลยโปรดให้อัญเชิญหลวงพ่อเพชรเนี่ย
ค่ะ
จากวัดท่าถนนเนี่ยมาประดิษฐาน
อืม
ต่อมาทางวัดก็เห็นว่าเอ๊ะมาประดิษฐานที่นี่นานแล้วว่า ชาวเมืองอุตรดิตถ์ไม่มีสิ่งที่เป็นเขาเรียกอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจก็เลยกลับมาขอ
อืม ค่ะ ขออะไร
รัชกาลรัชกาลที่5ขอคืออัญเชิญกลับมา
อ๋อ
พระองค์ก็ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญกลับมา
ค่ะ
ถึงอย่างไรก็ตามก็มาประดิษฐานอยู่ตั้ง10 ปี อันนี้คือเรื่องราวต่างๆของหลวงพ่อเพชร
อือฮึ
เห็นไหมครับ
ที่จังหวัดอุตรดิตถ์
และยังมีอีกที่หนึ่งนี่คืออนุสาวรีย์ของพระยาพิชัยดาบหัก
ที่ไหนล่ะ อ้าวว่าไปสิ
แต่ว่าคนเมืองนี้เนี่ยนุสลาฮะเขาจะเรียกท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก
อือฮึ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาให้ความเคารพนับถือท่านมาก
อือฮึ
งั้นทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเย็นๆเนี่ยที่บริเวณอนุสาวรีย์ของท่านเนี่ยนุสลาสังเกตได้
ค่ะ
จะมีคนนำไก่มาถวายอย่างงนะนำไก่มาถวายเนี่ยนะ
อืม อาๆๆ
สองมีการชกมวย
ค่ะ
แต่เรื่องของการฟันดาบยังไม่มีพี่หนุ่มก็เลยสงสัยชกมวยเนี่ยไม่สงสัย
อ๋อ อา
เนื่องจากว่าเพราะว่า ท่านพระยาพิชัยดาบหักเนี่ยท่านชกมวยเก่งอยู่แล้ว
อา
เวลาคนบนบานศาลกล่าวก็จะมาชกมวยให้ดู
ๆค่ะ
แต่ว่าเรื่องของไก่เนี่ยพี่หนุ่มก็เลยสงสัย
ว่า
ก็เลยไปถามท่านผู้รู้
อืมถ้า
ที่อยู่ที่นี่
ได้คำตอบว่า
เพราะว่าที่นี่จะมีพิพิธภัณฑ์ดาบน้ำพลีที่ใหญ่ที่สุดนะครับน้องนิสลาอาจจะยังไม่เคยเห็น
ค่ะ
ก็ทราบว่าในสมัยที่พระยาพิชัยดาบหักตอนนั้นเป็นหลวงพิชัยอาสาอยู่ที่เมืองตากเนี่ย ท่านนอกจากจะฟันดาบเก่ง เรียนในเรื่องของภาษาบาลีแล้วเนี่ยท่านยังชอบเลี้ยงไก่แล้วตีไก่ด้วย
อ๋อเขาบอกว่าเป็นกีฬาโบราณพื้นบ้าน
ถูกต้องแต่ว่า
นะเหมือนการละเล่นพื้นบ้านของคนไทยสมัยก่อน
ใช่
อ่า
แต่ว่านุสลาฮะ สมัยก่อนการตีไก่กับสมัยนี้นี่ต่างกันมากเลย
เมื่อก่อนเล่นแบบไม่ได้เพื่ออะไรนะเพื่อสนุกสนานแต่สมัยนี้เล่นเพื่อการพนันไม่ชอบไม่ชอบเลย
ถูกต้องฮะ คืออย่างนี้นุสลาฮะจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเขาตีไก่เนี่ยเขาจะเป็นทำอาจจะไม่ได้เรียกซุ้มไก่นะแต่เขามีสถานที่ที่พอเอาไก่มาเทียบปุ๊บเนี่ยใส่ไปในซุ้มตรงนั้นแล้วต้องเอาผ้าคลุมตรงนี้สลาห้ามดูห้ามเชียร์
อืม อืม อ้าวเหรอ
แล้วเขาไม่ได้เรียกว่าหนึ่งยกนะ
อา
เขาเรียกสามน้ำ
อาก็เพราะว่าใช้กะไอ้กะลาใช่ไหมเจาะรู
คือ ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะ
เหมือนเรื่องเสมาเลยเรื่องขุนศึกอา
นั่นละนั่นละนั่นละพอกลาจมปุ๊บก็คือหมดหนึ่งน้ำ
ใช่
แล้วก็เปิดออกมาดู
ค่ะ
แล้วก็ให้นุ่งให้น้ำปุ๊บเนี่ยทีนี้ไก่ของพระยาพิชัยดาบหักเนี่ยพอยกที่สองคือน้ำที่สองเนี่ยคือเริ่มไม่ไหวแล้วป้อแป้ป้อแป้นะครับ
อาๆๆ
แต่บอกว่าขออีกน้ำหนึ่ง
อาๆๆ
อีกน้ำหนึ่งปรากฏว่าน้ำนี้ชนะขาดฮะ
อ๋อ
อันนี้ทุกคนก็เลยทราบว่าโอ้ท่านพระยาพิชัยดาบหักเนี่ยท่านชอบไก่เหมือนกัน
อ๋อนะคะอะก็นี่เป็นคำตอบอาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะพี่หนุ่มเดี๋ยวเรามาคุยต่อกันช่วงหน้าดีกว่า
ครับ ครับ ได้ครับ